ในที่สุด skin ใหม่ลิโป้มันก็เข้าสักทีนะฮะ มันโคตรหล่อเท่ หุ่นและใจเกเรเลยวะ ในฐานะ main ลิโป้อย่างผมนะฮะมันก็ต้องมีสะสมเลยนะ skin สวยๆแบบนี้แล้วนานๆทีมันจะมานะฮะ ซึ่งผมก็เก็บ skin ลิโป้มาทุก skin เลยยกเว้นอันนี้มันไม่ให้ถาวร
ที่คมที่สุดให้
ส่วนไอ้ห่าเนี่ย
ข้าจะเป็นหอกที่คมที่สุดให้กับเจ้า
มันไม่ใช่ลิโป้ตัวเนี่ยประดาบ้านมันสีฟ้า
โอ๊ยกูรักไม่ได้
A few moments later.
และลิโป้ skin นี้นะฮะมาขายอยู่ที่ราคา 890 คูปองนะฮะ ส่วนใครที่มี skin collab ของลิโป้นะ skin อิจิโกะมันจะให้ บัตรส่วนลด กับ skin นี้นะฮะจะลดเหลืออยู่ที่ 691 แต่ถ้าใครที่ไม่มี skin collab น่าจะ ลดเหลือ 850 หรือเปล่าหรือ 840 นี่แหละจำไม่ได้ แต่วันนี้ผมจะไม่มาซื้อตัวมันนะแต่ผมจะมาสุ่มกล่องถึงแม้อัตราดอกมันจะ 0.38 ก็เถอะ ในงบ 370 คูปอง ดูซิว่ามันจะออกหรือเปล่า และในการสุ่มของผมนะฮะรอบแรก ซื้อ1กล่องแล้วเปิดเลยรอบที่2ซื้อ2กล่องแล้วเปิดเลยไม่เปิดหน้าคงหน้าคลังเลยนะฮะเปิดแบบ หน้าร้านค้าแนะนำเลยนะฮะไปกล่องแรกประเดิมฮึบ ถ้าเปิดมากล่องแรกได้นี่กูขำเลยนะ20 อันที่2 2กล่อง10คูปอง ไป ตัว เฮียไม่มาว่ะ มาก็แปลกแล้วแค่3กล่อง ต่อไปรอบที่3 3กล่องนะ15คูปองไป เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทำไมค้างงี้วะเฮ้ย ค้างแปลกๆนะเราอ่ะ เฮ้ยที่4 4กล่อง
อยู่ในจิตวิญญาณของข้า
เปิดเลย เฮีย คันที่5เฮ้ยคันที่4หรือคันที่5วะ5แล้วกัน จำไม่ได้แล้วเปิดไปเลย6กล่องเปิด เลย7กล่องเปิดแม่งเลย มันต้องมาแล้วมาสิงสถิตอยู่ในไอ้นี้นี่เถิดเฮีย70 18ซื้อ เปิดเลย เฮ้ยลิโป้ลูกพ่อจงมาสิงสถิตอยู่ในไอดี
แห่งโชคชะตาไปด้วย
ลางไม่ดีแล้วสิ เมื่อกี้9ใช่ไหมรอบนี้รอบที่10เลยเปิด มันต้องมีเลขสักเลขหนึ่งแหละที่เข้ากับ skin นี้ คือ ขอนับหนึ่งใหม่แล้วกัน ถ้าจะไล่11ก็ไม่น่าพอ อย่าบอกนะ ว่ามันจะไม่ออก370คูปอง เริ่มเงียบละ
เราจะฝ่าวงล้อแห่งโชคชะตาไป
โอ้ค้างแบบนี้ มาแล้วแน่ๆเลยลิโป้ มาเถอะกูขอร้องเหลือไม่ถึง100คูปองแล้ว คือ เมื่อกี้เท่าไหร่วะ
ควบคุมการดำรงอยู่ของทุกสิ่ง
มาสักทีลิโป้ โอ้โหค้างบ่อยเหลือเกินแต่มันก็ยังไม่มาเฮ้ยมาแล้ว
Sounding across the heavens, all realms, hear my vow.
370เสียไปเท่าไหร่วะ โอ้โห มันมาแล้วมันมาแล้ว กรอบรูป เหลืองอ้อยเลย มาแล้วนะครับกับเพชรอีก40ออกมาดึงโคตรหล่อ มาสรุปยอดกันฮะ370ตอนนี้เหลืออยู่45คูปองนะฮะผมเสียไปเท่าไหร่วะ ผมเสียไปทั้งหมด325คูปองนะฮะกับการสุ่ม skin ลิโป้นะก็ถือว่าคุ้มอยู่นะประมาณครึ่งหนึ่งเนาะเพราะว่า ถ้าใช้บัตร ลดราคาก็จะเหลือประมาณ690อาตีไป700ผมเสียประมาณครึ่งหนึ่งก็ถือว่า ใช้ได้อยู่แม่งโคตรหล่อเท่เลย